สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมเนี่ยจะเป็นอ่าสมเด็จพิมพ์คะแนนครับผมเนี่ย สมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่หนึ่งนะพี่นะอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ตรงนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่หนึ่งนะพี่นะแตกลายงามหมดเลยนะพี่นะเนี่ย เห็นไหม นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำรายการที่สอง นี่ พระผงของขวัญปากน้ำ รายการที่สองครับผมองค์นี้ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นพระกีบบัวหลังพระปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่สามครับผม นี่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรนะตะกั่วไหมชิ้นตะกั่วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะพี่นะ นี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่สี่ครับผม นี่ หลวงพ่อโสธร สองหน้ารายการที่สี่ครับ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าจะเป็นพระพิมพ์รัศมีประภามณฑลหลวงปู่ศุขนะพี่นะ นี่ องค์นี้รายการที่ห้าครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่หก นี่จะเป็น พระปิด ตาหลังแบบ นี่ครับ รายการที่หกนะพี่นะองค์นี้ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นเหรียญ คูณพันล้านหลวงพ่อคูณรายการที่เจ็ด นี่ เป็นเหรียญคูณพันล้านหลวงพ่อคูณรายการที่เจ็ด นะครับวัดบ้านไร่นะพี่นะนี่ รายการที่เจ็ดครับผมรายการนี้ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงรายการที่แปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่เก้า องค์นี้รายการที่เก้าครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบจะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ครับนี่ เหรียญนี้รายการที่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ นี่ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน รายการที่ สิบเอ็ดครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่สิบสองมันปีสองห้าสามเจ็ด รายการที่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่สิบสามครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่แหวนเป็นเหรียญยืนถือไม้เท้านะรายการที่สิบห้าครับผม ปีสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะ นี่ รายการที่สิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยรายการที่สิบหก นี่ยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางนะพี่นะนี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อนงวัดคลองบาดาลรายการที่สิบเจ็ด ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อนง วัดคลองบาดาลครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นวัดพระพิมพ์มันทารายการที่สิบแปดครับผม นี่วัดพระพิมพ์มันทารายการที่ สิบแปด นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่ยี่สิบครับผม นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะนี่ รายการที่ ยี่สิบครับผมเหรียญนี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมรายการที่ยี่สิบสามครับผม รูปหล่อหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิมนะพี่นะ นะครับ นี่วัดเขาสุกิม รายการที่ยี่สิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผมนี่ ต่อไปเป็นปิดตาทางวัดสะพานสูงรายการที่ยี่สิบสี่ ปิดตาทางวัดสะพานสูง นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมองค์นี้ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าครับผม นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวย เป็นขุนแผน ชมตลาดหลวงพ่อกวยรายการที่ ยี่สิบหกครับผม นี่จะเป็นกรอบแบบนี้มาเลยนะเก่าๆแบบนี้เลย นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อดินเผารายการที่ยี่สิบเก้า นี่ ปู่ทวดเนื้อดินเผานะพี่นะ นี่ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าแล้วพี่นะ นี่ ด้านหลังเหมือนคล้ายๆมีนิ้วมือกดอยู่เลยนะพี่นะ เนี่ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ ด้านหลังจะเขาเรียกยันเกาะเพชรอะ นะนะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบเนี้ย จะเป็นยันเกาะเพชรแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย องค์เนี้ยรายการที่สามสิบนะพี่นะสองร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ